สวัสดีครับ นี่เรามาถึงงาน คนรักรถครับยะลาครับ จังหวัดยะลาครับอำเภอเมืองที่ อาคารช้างเผือกครับ สนามช้างเผือกครับ ก็ ดูบรรยากาศคึกคักแล้วก็ มันไม่มีความน่ากลัวเหมือนที่หลาย ๆ คนบอกไว้นะครับ ว่ามายะลาแล้วต้อง เจอโน่นนั่นนี่นะฮะตอนนี้รู้สึก บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีแล้วก็รู้สึกอบอุ่น ครั้งที่ 3 แล้วครับ แล้วก็เป็นครั้งที่ 2 ที่มาสนามที่นี่ฮะรอบที่แล้วก็ประทับใจมาก วันนี้ ได้มา sound check เพราะว่ารอบที่แล้ว ครั้งที่แล้วเรามาไม่ได้ sound check เลย มาถึงก็เล่นกันเลย แต่ว่าวันนี้ดูจากอุปกรณ์เครื่องบนเวทีแล้วถือว่า work มาก นะเราดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ แต่ละชิ้น ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ดีเลยทีเดียว ดีเลยทีเดียวแล้วก็ บรรยากาศแบบ ไม่ ตอน sound check เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ลืมมันไป
ตีไม่ถูก
อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้าย
รู้ไหมเวลาคนเรา เมื่ออาจไปปลื้มใครสักคน
คนนี้พี่จักรสกายพาสนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ตื่นเต้นไหมพี่
อ๋อก็นิดหน่อยครับมาเล่น ภาคใต้นะครับ
รู้สึกว่ามันน่ากลัวไหมพี่
ผมคิดว่าไม่น่ากลัวนะครับ
ได้เนาะ
ได้
พี่บอกกับทีมงานมาว่า คนดูแฟนๆนี่สุดยอดเลย
โอ้ครับสนุกมากครับ
เนี่ยฮะข้างหลัง เขาบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ย คนดูนู่นทะลุไปถึงนู่นเลย
ครับเยอะมากครับ ล้นกับล้นเวทีครับ
ก็กลัวเขาจะไม่สนถึงแม้ว่ารูปไม่หล่อหน้าตาไม่พอไปวัดวา แต่ใจที่มีมันเกินร้อยไอ้ฉันมันคนแปลกๆมันดูแตกต่างจากผู้คน ก็กลัวเธอจะสับสนไม่สนใจคนกระจอกหน้าตามันนอกดูไม่ดี แต่อยากจะบอกเธอว่าเป็นคน งามอยากจะสอบถามเบอร์โทร ขอคนก็ โปรดเก็บไปคิดใครกลัว
มีโซแนกขอด่วนเลยนะครับด้านหน้าเวที เจ้าเพิ่มตะขอสนายโคโยตี้ครับอีนี่ตะขอสนายขึ้นสลิม
เทียบ แต่ฉันไม่เหลี่ยม มีแต่รักแท้
รับรับรับ
แน่ใจ เลย อยากจะสอบถามเบอร์โทร
กีตาร์อีพิโฟนตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้กิฟสันจีนครับพี่
กิฟสันจีนนะครับ
เป็นไชน่าครับ
ขณะที่สมาชิกในวงกำลังทำงานอยู่นะฮะ
โคตรร้อนเลยครับ
วันนี้พี่จักรสกายพาส อาบแดด
แต่ฉันไม่เหลี่ยมมีแต่รักแท้แน่ใจได้เลย เป็นคน งามอยากจะสอบถามเบอร์โทร ขอคนก็ โปรดเก็บไปคิดใคร ควร เป็น คน งาม มันอาจจะดู ไม่เจียม แต่ฉันไม่เหลี่ยมมีแต่รักแท้แน่ใจได้เลย
ทุกคนไม่รีบนะครับ ทุกคนรอคนนี้อยู่
เช็คโอเคครับ ครับเช็ค test เช็คทดสอบเช็ค เช็คทดสอบ1 2 3 4เช็ค เช็คทดสอบเช็คเช็ค one two ข้างหน้าได้ครับเช็ค one two
ฮะ กำลังรถเลยครับ ไม่รอง
เป็นคน งามมันอาจจะดู ไม่เจียม แต่ฉันไม่เหลี่ยมมีแต่รักแท้แน่ใจได้เลย